วันนี้นะคะมีเพื่อนมาจากทางไกลค่ะ เราก็เลยจะพาเขามาหาดลับๆที่บางแสนค่ะ ตรงนี้สามารถจอดนอนฟรีนะคะ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้า นี่เราเจ้าถิ่นคนบางแสนนะคะ มารอต้อนรับค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เพื่อนของเราจะเป็นใครโอ้ไม่ได้มานานหญ้าเขียวเหมือนกันนะ นี่ ตรงนี้เป็นหาดลับๆอุ้ยบอกไม่ได้นะที่ไหนเดี๋ยวไม่รับ แต่เราไปหาทำเลก่อน เราก็เลย ห่างจากบ้านเราแค่2 กิโลนะคะ เราก็เลยขี่มอไซค์มาด้วยคันนึง เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเพื่อนจะไปหาอะไรกินวันนี้มีตลาดนัดใกล้ๆด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะ หาดลับๆ เดี๋ยวมีเพื่อนมา3 คันค่ะ เป็นพวกรถไฟฟ้านะคะเขานอนในรถนั่นไง โอ้โห เรามาได้จังหวะก่อนเขาแป๊บเดียวเองอะ มาแล้วนะคะ นี่ เอ๋
อยู่ไหม
นี่เราเคยเจอกันที่พังงา1 ครั้ง <laughs> เอานิ่งกลางยากไหม
ก็ ง่ายกว่าเดิมครับ
ง่ายกว่าเดิม จริงๆผู้หญิงก็กางได้นะคะออนนิ่ง แต่ว่าไม่กางค่ะ <laughs> ที่นี่ลมแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะต้อง ตอกสมอก่อน เราใช้ออนนิ่งของ Yellow Roof นะคะ ตัวนี้แบบดูบางๆ แต่ว่าจริงๆแล้วกันลมได้ดี สู้ลมได้ดีเลยค่ะ ใช้มาได้เป็นปีแล้วเนอะหนึ่งเนาะ ใช่ แล้วก็ใช้จริงนะคะ เลอะเป็นเทือกข้างบน <laughs> นี่แต่มันมีวิธีใช้อยู่นะคะ เราก็ต้องตอกสมอ
ตอกสมอเทเสมอครับ
<laughs> แล้วก็ดึงเพื่อ กันไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็หนึ่งตอกสมอจัดอะไรเสร็จแล้วหนึ่งก็ต้องไปรับลูกที่โรงเรียน
ถ้าตอกสมอเสร็จแล้วสายรัดควรดึงให้ตึงนะครับ แต่ถ้าหน้าเมียไม่ต้องดึงมันตึงเองครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวต้องไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยนะ ใช่ไหมหน้าที่ใคร
ก็ต้องงั้นอยู่แล้ว ออกคำสั่งมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องถ่ายวิวสวยๆนะคะ
อุ้ยเห็นจักรแล้เป้าอ่ะ
<laughs>
ครีมจักรแล้ขาวเข้าได้นะครับ
สวัสดี มาจากไหนกัน โอ้โห ตัวแค่นี้ได้เที่ยวทั่วไทยกันเลยอ่ะ เก่งจังเลย นี่วันนี้มีแขกบ้านแขกเมืองมาหานะคะ บางแสนเราก็เลยแนะนำของดีของชลบุรีค่ะ ร้านนี้ได้ออกครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ รักหมูปลาเผา อร่อยทุกอย่างค่ะ
โอ้ ไม่สิวเลยวะ
มา
เนี่ยดูน้อยไปเดียวมันทำเออ
เผลอปุ๊บแล้วไงต่อ จนแก้
ตั้งใจไปมอง พารามอเตอร์
โอเค บรรยากาศตอนเย็นวันนี้นะคะ สดชื่นมากโชคดีมากที่ฝนไม่ตกนะคะที่ได้ฝนมา ที่เขามาบินพารามอเตอร์กันด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีคนมานั่งชมวิวกัน ลมแรงจนอันนั้นหล่นเลย โอ้ ลมแรง แรงมาก <laughs> หนึ่งกำลังไปรับสองที่โรงเรียนนะคะใกล้บ้านเลยค่ะ วันนี้สบายเลยเพราะพรุ่งนี้เราต้องรีบกลับไปขายของเหมือนเดิมนะคะ24 ชั่วโมงมีใครใช้คุ้มกว่านี้ไหม <laughs> นี่ รับเจ๊สองกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ เป็นไงคะวันนี้ สนุกไหม
สนุก
เหรอแล้วหนูไปวิ่งแข่งมาเหรอ
ใช่
ซ้อมเหรอลูก
ใช่
โอ้โหโอ้โห สวัสดีคุณน้าเขาก่อนแล้วลูกไป จำได้ป่ะที่เราเจอที่พังงา
ว่า
จับของเขานะ จับได้ น่ารักกว่าบุญชูอีกหรือน่ารักเหมือนบุญชู ฮะ
เหมือนมือถือ
น่ารักเหมือนบุญชู เล่นได้น้องต้องการเพื่อนมากเลย ส
เดี๋ยวคุณจะต้องไป กลับบ้านไปส่งลูกซักผ้าตัวนี้
รุปแข่งพรุ่งนี้ไหนบอกแข่งอาทิตย์จันทร์
ใส่
ถ้าเขาเปลี่ยนแผนเขายกเลิกวันจันทร์แล้วกลัวเด็กไม่ได้เรียน
บินกระทันหัน
อ้าว แล้วเดี๋ยววันนี้จะนอนค้างนี่ก็ต้องรีบกลับแล้วไปส่งหนูเรียนพรุ่งนี้แล้วพ่อแม่ต้องไปเชียร์ที่ไหนยังไงอะ
สนามกีฬากลาง
มาแล้วเรากลับมาขายของ ไปให้แม่ไปเชียร์พรุ่งนี้ใช่ไหม
เชียร์พรุ่งนี้ก็ได้ป๊าป๊าบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวให้แม่ไปขายของแล้วป๊าไปดูแล้วป๊าก็จะไปช่วยแม่เชียร์
โอเคโอเค
หรือว่าพรุ่งนี้แม่ต้องไปก็ได้
ไม่ก็มันแข่งเสร็จแค่บ่าย 3นี่เพราะแม่ไปตลาดก็ไปเชียร์หนูก่อนแล้วค่อยไปตลาดขายของ
เขาจดเวลามาให้ด้วยแล้วก็แม่อยากรู้อะไรครูเอาเบอร์มาให้ด้วย
ไปเอาใบมาให้แม่ดู โอ้มาไม่เคยเห็นซิกแพค
ไม่สีนี้สวยนะ
ที่นี่เขามาฝึกหัดบินกันนะคะ โอ้ยากเหมือนกันนะยืนดูอยู่นานละ
รถคันขาวคือรถไฟฟ้านะคะ เขานอนกันในรถเลยกับหมา4ตัว อีกคันนึงเต็นท์หลังคา ส่วนเรานอนรถตู้กันเหมือนเดิมค่ะ
ค่าของกินไม่เท่าไหร่หรอกค่าอะไรแพงสุด
น้ำมัน
ค่าน้ำมันอะไรมาจากบ้านนิดเดียวค่าอะไร
น้ำมันมนุษย์
กี่ขวดนะ
3 ขวด 2 วัน
แล้วนั่นอีกอ่ะ
อะไร อ๋ออันนี้เขาแถม
เอาอะไร <laughs> เราก็วิถีคนตลาดนั้นนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของตลาดนั้นมากิน
อันนี้ไปเก็บสวย
เรานี่
รถข้างๆมา
อ๋อ <laughs>
อาศัยพวกบ้านงานเราอะ
วันนี้เราไม่ขายของอากาศดีดีเนาะ ดู ในวันที่เราไม่ได้ขายของ
แต่เดี๋ยวเดิน2 ทุ่มตามละ
เรา ฝั่งนี้สายโหดนะคะ <laughs>
นั่นมันแกจะใส่เนี่ย
นี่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 
บอลทับปากเลย
ฟันเลยลูก
มันกินไม่แรงมันไม่กัดเลยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไปเลย
ไม่เช็ดแล้วให้หมานะไม่ใช่เช็ดแล้วกินเอง <laughs> โอ้โห นี่นะคะเจ๊สองแล้วก็ชิโร่ ชิโร่เป็นหมาที่น่ารักมากแล้วก็พูดรู้เรื่องกว่า พูดรู้เรื่องกับผัวค่ะ
ขอไปเลี้ยงหมาแป๊บนึง
<laughs> ไหน
รักษาความปลอดภัย
มานี่เหอะมานี่มาเลี้ยงลูกตัวเองเหอะ
กลัวเดี๋ยวหมากัดน้อง
<laughs> หนึ่ง เดี๋ยวสองมีเพื่อนใหม่อีกแล้วตัวนี้ท้องเดี๋ยวน้องจะคลอดส่งไปทำคลอดให้น้องด้วยนะ ไม่อาทิตย์หน้า เมนูวันนี้ น้ำตก เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวไข่ต้ม ลูกชิ้น แล้วก็โดนัทแล้วก็แคนตาลูปแล้วก็ที่แพงที่สุดคืออะไรคะ แพงที่สุดคืออะไรคะ
หัวเชื่อคนครับ
<laughs> แพงที่สุดค่ะ นี่ยามค่ำคืนแล้วนะคะ ชาวแคมป์เราก็อยู่กันง่ายๆ
หนูไม่ได้เอาไอแพดไปนะ
โอเค เดี๋ยวต้องพาเจ๊สองไปอาบน้ำก่อนเพราะว่า ชุดนี้ต้องใส่พรุ่งนี้ แข่งพรุ่งนี้กระทันหันด่วนมากจะดีนะ
เช้าพรุ่งนี้
เช้าพรุ่งนี้ <laughs> ชุดนี้
ชุดนี้
และดีนะที่เราแบบมานอนใกล้บ้านอะทีแรกแม่จะไปไกลแล้วนะ ดีนะ เดี๋ยวขี่มอไซค์กลับบ้านนี่เราเอามอไซค์มาเดี๋ยวแว้นมอไซค์กลับบ้านไปซักผ้าแล้วมานอนนี่กันนะ โอเค
ใช่
go เดี๋ยววันนี้เจ๊สองจะต้องนอนเร็วนะคะ เพราะ ผิดแผนทีแรกกะว่าพรุ่งนี้จะตื่นชิวๆสายๆสรุป เจ๊สองต้องไปแข่งวิ่งพรุ่งนี้เช้า ครูเลื่อนนะคะ ก็คือจะต้องแข่งเช้าวันเสาร์กับเช้าวันอาทิตย์ สรุปดีนะวันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลก็แคมป์อยู่ใกล้บ้าน เดี๋ยวตอนเช้าก็ กลับบ้านไปอาบน้ำไปโรงเรียนพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 5อาบน้ำไปโรงเรียนแล้วก็ไปแข่งวิ่งค่ะ นี่วันนี้เตรียมตัวนอนกันเร็วนะคะ รถเราก็รกเหมือนเดิมค่ะ ตามการใช้งาน <laughs> กระเป๋านักเรียนพร้อมนะคะ มาน้อยพรุ่งนี้แข่งนะวิ่งแล้ว เสาร์อาทิตย์แม่จะชิลซะหน่อยไม่ได้ชิลอีกแล้วจ้า ไปดูคุณลูกแข่งขันกิจกรรมแน่นมากค่ะ ทั้ง leader นักวิ่ง อะไรอีกกิจกรรม
พยาบาล
ฮะลูกเสือพยาบาลอีกกิจกรรมแน่นเป็นหัวหน้าห้องอีก โอเค บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุก หนึ่งลูกจะนอนคุณยังจะดูอะไรอีก
ก็นอนไปสิ
ลูกนอนพรุ่งนี้ไปแข่งวิ่ง
ตั้งนาฬิกาปลุกก่อน
นาฬิกาปลุกไม่ต้องเดี๋ยวแม่ตั้งเองหนูนอนไปเถอะ
ฟ้าตื่นอยู่แล้วล่ะแม่เธอไม่ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นแล้วแม่เธอ
อะไรนะ
ปลุกไงก็ไม่ตื่นแล้วแม่เธอ
ใคร
ต้องไอ้เรื่องตื่นเช้าต้องป้าคนเดียวเท่านั้น
ตื่นมาแล้วทำไมตื่นมา นอนต่อ ตื่นมา ทำอะไร แล้วก็นอน
นินทาแม่กันเหรอ เมาแม่เหรอ
ไม่หมายถึงบอกป๊าตื่นมาทำไมป๊าตื่นมาทำไมตื่นมา
อ๋อ
แล้วก็นอน
ใครนอน
หมาน่ะ
นอนอะไรอ่ะทุกวันนี้ใคืรเป็นคนตื่นคนแรก
ต่นมาแล้วก็นอนทุกเช้า
ใครคนตื่นคนแรก
ใครคนตื่นคนแรก
จะรู้ไหมอะแต่ที่รู้ๆคือหนูตื่นคนสุดท้ายอะ
อ่ะ นี่วันนี้เรานอนกันริมทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูริมทะเลชิดจริงๆ ชิดจนแบบโหแล้วน้ำมาเยอะมาก โอ้ ทะเลจริง จริงจังมาก นอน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 
ตี 5:30นะคะ ยังไม่ตื่นกันเลย มืดมาก เดี๋ยว ต้องรีบ กลับบ้านไปอาบน้ำก่อน เจ๊สอง ต้องไปแข่งวิ่งนะคะ ดูข้างนอก เมื่อคืนคลื่นแรงมาก เช้านี้น้ำลง เสียดายนะถ้าอยู่ตอนเช้าจะมีเสียงนกร้องเยอะมากเลย ไปค่ะ <laughs> เพื่อนๆยังไม่ตื่นเลยนะคะ เราจะกลับแล้ว ต้องรีบกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย มีเพื่อนทางไกลนะคะ ถึงบ้านแล้ว สอง สองลูก
เรามีคนมาต้อนรับแล้ว
ตื่นตื่นเร็วไปแข่งวิ่งจ้า เอ้ยนักกีฬาสดชื่นไหม นอนหลับดีไหมลูกเมื่อคืน
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยแม่นอนไม่หลับอะสิคลื่นดังมาก ฮะ
อ้าว
เร็ว นักกีฬาสู้ไหม เก่งจังเลยมาน้อย นักกีฬาพร้อมไหมคะ
พอ
นักกีฬาพร้อมแล้วไปกันเลยเดี๋ยวแม่ไปมัดผมให้บนรถเร็วไปโรงเรียนด่วนด่วน
ไปกันเลย
กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้6:34
6:34อยู่ที่หน้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะมาเร็วเกินพอมากค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะนักกีฬา
พอมากค่ะ
นักกีฬาวิ่ง <laughs> ไฟแรงจริงวันนี้พ่อกับแม่มาส่งพร้อมกันเลยมาให้กำลังใจค่ะแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปกับโรงเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ตามไปที่สนามกีฬานะคะ
โอเค
โอเค สู้ไหม
สู้
สู้โอ้โหเก็บทุกกิจกรรมเลย แล้วปีนี้กีฬาสีจะเป็น leader หรือเป็นนักกีฬาเนี่ย
เป็นนักกีฬา
เอ้ยจริงเปล่าแม่เห็นเดี๋ยวเป็น leader ทุกปีเลย
เป็นนักกีฬา
<laughs> บ๊ายบาย
บาย
มีตั้งใจนะลูก ทำให้เต็มที่ ผลจะออกฮะ
เรา ยังเข้าโรงเรียนไม่ได้นะคะเพราะว่ามาเร็วเกินตื่นเต้น
แล้วแม่จะบอกว่า จะแพ้หรือชนะ ก็ยังเป็นคนเก่งของแม่ของพ่อเสมอนะรู้ไหมลูก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ระหว่าง เดี๋ยวเราจะรอไปเชียร์ลูกนะคะ เราก็แวะกินข้าวร้านโปรดกัน อร่อยมาก
นี่คือบรรยากาศของบ้านสวนคุณนายแอนนี่นะครับผม นี่ เราเข้ามาสำรวจ พาไปดู ว่าหญ้ายาวไหมเดี๋ยวจะมาตัดหญ้า เนี่ยตรงนี้จอดได้ ประมาณสัก 4-5 คันได้อยู่นะ นี่ มะนาวเต็มต้นเลยครับ เด็ดได้เลย มีกล้วยนะถ้าหวีไหนสุกก็จัดการได้เลยนี่แก้วมังกรปลูกทิ้งไว้ อันนี้ก็ ไม้ประดับมีนิดหน่อย ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้ว
หน้าสูงมากเลย
มีไฟนะครับมีไฟมีน้ำนี่มีศาลาพักผ่อนหย่อนใจ
มีห้องน้ำ
ไปวันนี้ต้นลำไยยังไม่เคยออกลูก ไปดู นี่ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ
แหมระแวง
<laughs> ห้องน้ำจะบ้านๆหน่อยนะ <laughs> อันนี้ต้นไม้หายากเนี่ยต้นชำเลียงต้นชำเลียง
เอาอีกแล้วมาถึงทีไรมันพูดแต่ต้นไม้นี้ตลอดเลย
กล้วย นี่ ลงไปโอ้โหบังกล้องเหรอ อันนี้กล้วยเล็บมือนางนี่สุกแล้วก็เก็บได้เลยนี่ห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำ ง่ายๆบ้านๆนี่ข้างในก็จอดได้ อย่างนี้ สวนอันนี้กล้วยด่างสมัยตอนเล่น ยังด่างอยู่นะฮะ นี่ไปสำรวจได้เลย นี่สวนปลูกไว้หลายอย่าง เยอะแยะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูริมน้ำนะครับ สวนเราติดริมน้ำนะ พาไปดูริมน้ำ นี่ ดูสิมีน้ำไหมโอ้ยังมีน้ำอยู่นะ นี่ น้ำสวยนะ น้ำใสด้วยเดี๋ยวเดินดูบันไดค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ ยังไม่ได้ให้คนงานมาเปลี่ยน นี่ สวนเรา น้ำก็ใสอยู่นะครับน้ำเยอะด้วยตอนนี้ นี่เห็นไหมโอ้ น้ำเยอะอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปดูตรง น้ำตก มีน้ำตกเล็กๆด้วย ไปดูกัน นี่บริเวณขอบ นี่ขอบ เขาเรียกอะไรนะ คลองเนาะนี่ ก็กางได้นะครับนี่แถวนี้ นี่ตรงนี้กางเต็นท์ได้ตลอดแนวเลยแต่รถยังขึ้นไม่ได้นะยังไม่ได้มาปรับที่ นี่ ติดริมน้ำเลยนะครับ ยังไม่ได้มาทำให้ อนาคตอาจจะเปิดเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ผลไม้รากไม้นี่ต้นกระท้อน นี่กล้วย ไม่ค่อยได้มาดูนะฮะมีหลายอย่างเลย อันนี้ก็ อนาคตอาจจะทำเป็นร้านกาแฟ นะมีศาลา นี่ พามาชมตรงนี้ ตรงน้ำ นี่ เห็นไหม มีน้ำตกด้วย น้ำตกย่อมๆนะครับตรงนู้นก็เป็นใต้สะพานเนาะ ถ้าเป็นร้านกาแฟนี่ไปตั้งโต๊ะจิบกาแฟใต้ล่างได้เลยนะ นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงน้ำ น้ำใสไหลเย็นนะครับตรงนี้เป็นสองคลองมาต่อกันนะครับผมแต่คลองนี้น้ำแห้ง นี่ โอเคสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับปรุงก่อนเนาะส่วน แล้วเพื่อนที่มาเที่ยวบางแสนไม่มีที่นอน เดี๋ยวให้มาจอดนอนที่นี่ ไม่คิดค่าบริการ แล้วแต่จะช่วยค่าไฟ นะตามสไตล์เรา โอเคครับ เนี่ยมะนาวเต็มต้นเลย เก็บไปตำส้มตำได้เลยหนุ่มมะละกอก็มี นะ เดี๋ยวเปิดเป็นทางการเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับผม บ้านสวนคุณนายแอนนี่
มีรถบ้านดียังไงนี่ค่ะ ล่าสุดนะคะ วันนี้มารอลูกที่สนามแข่งกีฬารอเวลาเจ๊สองแข่งนะคะ ก็มาจอดนอนรอกันที่หน้าสนามเลย นี่แล้วก็คุณสนธยาเขา เปิดแอร์ทำอะไรคะ
ตกปลาครับ
ตกปลาในรถ
ครับ
<laughs> เปิดแอร์ดูทีวีในรถแล้วนู่น เจ๊สองซ้อมอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะแข่งแต่ว่าอาจจะแข่งรอบบ่ายค่ะ ตอนนี้เราก็เลย จะจอดนอนเล่นในรถกันก่อนนะคะ อยู่ข้างสนามกีฬาเลยค่ะ
อ่านไงข่าวอ่าน
นางสารเนอะร้อนไหม ร้อนไหม ต้องออกมานั่งนอกรถเพราะว่านู่น
เจ๊สองพาเพื่อนไปทัศนศึกษาบนรถ
เจ๊สองพาเพื่อนเข้าไปอยู่บนรถกันเต็มเลย ที่พักนักวิ่ง
กีฬา
นักกีฬาเดี๋ยวไปดูว่าอยู่กันเยอะขนาดไหน นี่นะคะ เราเปิดแอร์ไว้ให้เด็กๆนะคะ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ จ๊ะเอ๋ขอถ่ายหน่อยนะ <laughs> ที่พักนักวิ่งค่ะ เด็กๆร้อนนะคะ ก็เลยเปิดแอร์สัตไปนั่งกันในรถ ส่วนนู่น ป๊าป๊านั่งอยู่ตรงนู้น
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ทริปหน้า EP หน้าไปไหนกันดี ฝากติดตามด้วยนะคะ